สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ จันจิยอมรับไม่ให้มาริโอ้ดูฉากเลิฟซีน หลังต้องคิสหนุ่มอื่นรัวๆ วาดฝีมือการแสดงในละครเรื่องที่สุดของหัวใจแบบถึงบทบาทโดยเฉพาะฉากเลิฟซีนจูบจริงที่จันจิ จันจิรา ทุ่มสุดตัวในอินเนอร์ตัวละครจนแอบแอบเกรงใจหวานใจตัวจริงอย่างมาริโอ เมาเลอร์ บอกถึงพี่เขาเข้าใจว่าเป็นงานแต่ก็ไม่อยากให้ดู โดยจันจิเผยว่าเลิฟซีนในเรื่องนี้หลายคนอาจจะคิดว่าง่ายแต่สำหรับจันจิคือมันยากมากนะ ถ้าพูดในความเป็นจริงคือชนุดกับน้ำไม่ได้เป็นแฟนกันแต่ในเรื่อง โอ้โห เราต้องเกิดความหลงใหลกันสุดๆ เราต้องเอาตัวเราออกไปแล้ว ก็สวมบทเป็นน้ำปล่อยตัวปล่อยใจหัวเราะ ผู้กำกับก็อธิบายว่าอยากได้มูดความรู้สึกแบบไหน แล้วลองทำให้เราดูว่ามันจะต้องประมาณไหน ถ้ามากหรือน้อยเกินไปก็ต้องมีปรับกันไปค่ะ เราก็จับมือกับพี่บอลว่าสู้นะ สู้ไปด้วยกันนะ มีขอโทษกันไปกันมา เพราะเลิฟซีนเป็นการแสดงที่ต้องร่วมมือร่วมใจกัน และต้องให้เกียรตินักแสดงที่เราเล่นด้วย เราว่ามันยากกว่าทุกอย่างเลยแหละสำหรับเลิฟซีน จริงๆ ตอนที่รู้ว่าจะมีเลิฟซีนตอนแรกเราไม่ได้บอกพี่โอทันที แต่ก็มีแบบว่าเล่นไปแล้วค่อยมาบอกทีหลัง ซึ่งพี่เขาก็ชิลเพราะเขาเองก็ผ่านการแสดงแนวๆนี้มาก็เยอะอยู่ เขาก็โชกโชน เขาเห็นว่าเราทำงาน เขาก็ไม่ได้ซีเรียสว่าเราเล่นเลิฟซีนกับใคร และเราก็ไม่ให้เขาดูด้วย พอฉากนี้มันออกอากาศ เราก็ไม่ได้บอก เพราะตัวจันจิเองกว่าจะเปิดดูก็ใช้เวลาพักใหญ่เลย เราเองก็ไม่กล้าดู ก็แบบเฮ้ย มันจะเป็นยังไง เพราะตอนที่เราเล่นรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะรุนแรง แต่พอตัดออกมาแล้วดูโอเคกว่าที่เราคิด ไม่ได้ดูแล้วว่าส่อไปในทางนั้นขนาดนั้น แต่ยอมรับแหละว่าก็มีความบดขยี้หน่อยๆ แต่นั่นแหละค่ะ จนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้ให้พี่เขาดูและก็ไม่บอกด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวที่นี่ .com ค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ